สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เด็กๆก็อยู่กับครูแพรวอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์สอบเข้ามหนึ่งรอบทั่วไปกันต่อนะคะสำหรับข้อเจ็ดในวันนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าจงหาความยาวรอบรูปของรูปคลี่ของปริซึมฐานสี่เหลี่ยมที่กำหนดให้ดังรูปนะคะ รูปคลี่เนี่ยแปลว่าอะไร เอ่อ ไม่แน่ใจว่านักเรียนเคยไปไปรษณีย์หรือเปล่า แล้วนักเรียนเห็นเวลาที่เขาขายกล่องให้เราไหม เออกล่องมันจะมาแบบเป็นแบนๆใช่ป่ะ แล้วเราต้องมาประกอบขึ้นมาเอง ไอ้ไอ้แบนๆแบบนั้นอะเรียกว่ารูปคลี่ รูปคลี่คือเอามันออกมา โอเคป่ะ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวครูจะคลี่รูปนี้ออกมานะคะ อ่ะ รูปนี้เดี๋ยวเราคลี่กันเลย เราจะได้กลายเป็นอย่างนี้ลูก ก็คือแผ่นข้างล่างจริงป่ะ นะ แผ่นข้างล่างแผ่นนี้นะ คลี่ออกมาเป็นแบบนี้ โอเคป่ะ แล้วก็มีแผ่นด้านข้างสองข้าง ครูก็จะต่อออกมา อ่ะ เขียนความยาวกำกับไว้ก่อนก็ได้เนาะ นะ แล้วก็มีข้างๆสองข้าง โอเคนะ ซึ่งข้างๆสองข้างเนี่ย ตรงเนี้ยคือ K เหมือนกัน สังเกตเนาะ ตรงเนี้ยคือ K เหมือนกัน แต่จะมีความสูงขึ้นไป ตรงเนี้ยคือ W นะ แล้วตรงนี้ต้อง S เนาะ เท่ากัน ตรงนี้เป็น K โอเคนะ ทีนี้เนี่ยยังไม่ครบ เพราะว่ามันมีทั้งหมดหกด้านจริงป่ะ เดี๋ยวด้านข้างบนนะลูก ด้านข้างบน ครูจะไปต่อกับแขนข้างใดข้างหนึ่ง อ่ะ ขอต่อเป็นฝั่งนี้แล้วกันเนาะ ฝาปิดข้างบนเนาะ ฝาปิดข้างบนตรงเนี้ย S แล้วตรงเนี้ย K จริงป่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็น S K กับ S โอเคนะ แล้วก็จะต้องมีทำไมลูก ด้านหน้ากับด้านหลัง โอเคเนาะ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยจะต้องอยู่บนฐานอันนี้ โอเคเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคป่ะ นะ ซึ่งด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยก็จะมีตรงนี้ด้านแนวนอนเป็น S ด้านแนวตั้งเป็น W ก็มี S อยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น W ตรงนี้ก็เป็น S ตรงนี้เป็น W ตัวนี้เป็น W เนาะ W แล้วก็ S ทีนี้โจทย์บอกว่าจงหาความยาวรอบรูปของรูปคลี่ของมันนะคะ ทีนี้รูปคลี่ของมันเนี่ยจะมีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปนับกันเลยเนาะ ข้อนี้เนี่ยติดตัวแปรจริงๆครูว่าดีเนาะ เดี๋ยวเรามานับกันเลยนะลูก อ่ะ เราลองมาดูลูกว่ามันมี S อยู่กี่ตัวเริ่มต้นอย่างนี้ดีกว่า อ่ะ มีตรงนี้ S หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว โอเคเนาะ หมด โอเคนะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้ามี S อยู่สี่ตัว เราก็จะได้ว่าอย่างนี้ อ่ะ เท่ากับ สี่ เอส บวกกับต่อไปเรามาดูต่อ W บ้างนะ W ก็จะมี หนึ่ง ตัว สอง ตัว สาม ตัว ไล่ไปที่ขอบๆนะลูก สี่ ตัว ห้า ตัว หก เจ็ด แปด นะ เพราะฉะนั้นก็จะบวกด้วย แปด W โอเคนะ และก็อันสุดท้ายก็คือ K นั่นเองนะ มองที่รอบๆนะลูก ก็จะมีด้านนี้คือ หนึ่ง เค มองไปรอบๆนะลูก ปึ๊บ สอง เค นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะบวกด้วย สอง เค นะ ทั้งหมดเนี่ย ถ้าหน่วยมันเป็นหน่วยเราก็จะเขียนว่าหน่วยธรรมดา เขียนนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้อีกทีหนึ่ง สี่ เอส บวก แปด ดับเบิลยู บวก สอง เค หน่วย โอเคนะ อ่ะ บางคนถามว่าเราข้างในอ่ะครู ครูไม่นับเหรอ ข้างในบอกว่าไม่นับ เพราะว่าข้างในไม่ใช่ความยาวรอบรูป มันคือความยาวในรูปนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะตอบเท่านี้นะคะ เวลานับเนี่ยแนะนำนิดนึง ถ้าหนูจะนับ สมมติหนู หนูแบ่งหมวดหมู่ในหัวนิดนึง เช่นหนูจะนับ S หนูก็นับ S ก่อน แล้วก็นับไปในทิศทางเดียวกัน โอเคป่ะ จะนับ W ก็นับ W ในทิศทางเดียวกันนะ โอเคนะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่า สี่ เอส บวก แปด ดับเบิลยู บวก สอง เค หน่วยนั่นเองนะคะ ลองไปทำดูอีกสักทีนึงนะคะลูก สำหรับวันนี้เนี่ยครูแพรขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ